สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนเนี่ยนะครับมาพูดถึงเรื่องของหนูน้อยน่ารักกันดีกว่านะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าหนูในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงคนนะ แต่หมายถึงหนูจริงๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าหนูเนี่ยก็เป็นสัตว์เลี้ยงของใครหลายๆคนถูกไหมก็เป็นหนูพันธุ์น่ารักน่ารักหนูแฮมสเตอร์อะไรก็ว่ากันไป แต่แม้ว่าหนูเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่แบบเฮ้ยเราเห็นในการ์ตูนดูน่ารักดีหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันน่ารักดีนะครับแต่ถ้าเป็นหนูจริงๆเนี่ยนะครับผมที่มันอยู่ในเมืองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างอันตรายเลยถูกไหมคือมันไม่ได้จะกัดเราแล้วเราตายได้แต่หมายถึงว่าหนูเองอ่ะเป็นสัตว์ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะสกปรกนะครับผมแล้วก็มีเชื้อโรคเป็นพาหะของโรคมากมายมหาศาลเลยนั่นเองซึ่งทีนี้เองเนี่ยนะครับหนูเองอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นสัตว์ที่อยู่ในเมืองมาตั้งแต่เริ่มนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าก็เพราะมนุษย์นั่นแหละได้สร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆขึ้นมาเนี่ยหลังจากที่มนุษย์เองอ่ะเปลี่ยนจากสิ่งปลูกสร้างที่เป็นไม้เนาะเป็นอิฐเป็นปูนอะไรแบบนี้มันก็มีช่องว่างอะไรให้หนูเนี่ยเข้าไปอยู่อาศัยได้มากมายนะครับก็เลยทำให้หนูเนี่ยอยู่ในเมืองเยอะมากๆเลยหนูคู่หนึ่งเนี่ยนะครับผมสามารถแพร่พันธุ์ได้ไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวเลยนะครับในช่วงเวลาปีหนึ่งเท่านั้นเองเริ่มจากแค่สองตัวเนี่ยคู่หนึ่งแพร่พันธุ์กันอย่างรวดเร็วเลยจบปีเนี่ยสามารถเพิ่มจำนวนมากไปได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในที่อยู่อาศัยเองอ่ะไม่ว่าจะเป็นเมืองเล็กเมืองใหญ่นะครับก็มีหนูกันทั้งนั้นนะเนาะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่รู้จะแก้ยังไงเลยอ่ะคือมันเยอะมากๆอย่างในเมืองเองอ่ะอย่างนิวยอร์กซิตี้นะครับผมมีหนูอยู่เนี่ยประมาณสองล้านตัวนะครับเยอะมากๆเลยนั่นเองแล้วทีนี้เองเนี่ยหนูมันเข้ามาสู่เมืองหรือแพร่กระจายไปทั่วโลกตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะครับเรียกได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะหนูเนี่ยถูกเชื่อกันว่ามีถิ่นกำเนิดมาอยู่แถวๆมองโกเลียนะแล้วก็ค่อยๆแพร่มาด้วยจากการที่มนุษย์เนี่ยเดินทางไปมาหาสู่กันนั่นเองนะครับหนูเองเนี่ยก็ตามมนุษย์มาด้วยนะครับผมแล้วก็เข้าสู่ที่พักอาศัยเนี่ยแล้วก็แพร่ขยายพันธุ์รวดเร็วจนมันกระจายไปทั่วโลกแต่แม้ว่าทุกเมืองใหญ่เรามักจะเชื่อว่ามันมีหนูอยู่อย่างแน่นอนแหละแต่มันมีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่ามีเมืองเนี่ยที่สามารถป้องกันหนูได้ด้วยนะครับผมและเขาทำได้ยังไงกันในวันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปที่อัลเบอร์ตาประเทศแคนาดากันนะครับผมเพื่อดูว่าทำไมเมืองเมืองนี้เนี่ยถึงไม่มีหนูเลยนะมันเป็นไม่ได้หรอว่าเมืองที่มีมนุษย์อยู่อาศัยเต็มไปหมดเลยเนี่ยแต่ทำไมมันถึงไม่มีหนูได้ล่ะครับผมเรื่องราวนี้นะครับต้องเริ่มกันก่อนที่ว่าอัลเบอร์ตาเนี่ยสมัยก่อนคนอาศัยอยู่น้อยมากๆเลยแล้วเรียกได้ว่านะครับผมด้วยภูมิประเทศของอัลเบอร์ตานี้เองเนี่ยมันยากมากๆที่หนูจะเข้ามาได้นะครับผมเพราะว่าอัลเบอร์ตาเนี่ยนะครับผมถูกล้อมด้วยภูมิประเทศที่หนูเนี่ยไม่สามารถอยู่อาศัยได้ไม่ว่าจะเป็นด้านบนที่หนาวมากๆนะครับผมด้านข้างด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็เป็นภูเขาสูงที่เรียกได้ว่าหนูไม่สามารถมีชีวิตอยู่ไหวนะครับหรือว่าทางตอนใต้เองก็เป็นที่ราบสูงมอนแทนานะครับก็เรียกได้ว่าหนูก็ไม่สามารถข้ามมาได้นะเป็นภูมิประเทศที่ป้องกันหนูได้เป็นอย่างดีเลยจะมีจุดเดียวเนี่ยที่หนูจะเข้ามาได้เนี่ยก็คือทาง ตอนใต้นะ แต่ไม่ใช่ใต้แบบใต้ลงไปเลย จะเป็นทางตะวันออกก็คือทางขวาเนี่ย แต่อยู่ล่างๆขวาๆหน่อยๆ จะเป็นแบบพื้นที่ไม่ใหญ่มากที่หนูจะสามารถเข้ามาได้นะครับ แต่ทีนี้เองเนี่ยเอ้ยเรารู้แล้วว่าอุ๊ยรอบตัวเนี่ยหนูแทบจะเข้ามาไม่ได้เลย แต่มันก็ยังมีทางเข้ามาได้ถูกไหมไม่ใช่ว่าจะเข้ามาไม่ได้เลยเราเรียกได้ว่าผู้คนเดินทางไปมาหาสู่กันเนี่ยมันก็ดูจะมีหนูเข้ามาหนูติดรถติดอะไรมาอยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนนะครับผมเมืองเมืองนี้เองเนี่ยก็มีวิธีการป้องกันหนูที่เวอร์มากๆเลยนะครับคือเรียกได้ว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยเริ่มเจอกับปัญหานี้นะครับผมทางเมืองอัลเบอร์ตาเองอ่ะก็ได้ทำการสร้าง Rat Control Zone ขึ้นมานะครับก็คือโซนที่เอาไว้ควบคุมหนูนั่นก็คือโซนที่เรียกได้ว่าเป็นโซนที่หนูเนี่ยจะเดินทางผ่านเข้ามาได้ โดยในช่วงแรกเองนะครับผมพวกเขาเนี่ยลงทุนเป็นอย่างมากเลยในการที่จะวางยาพิษนะฟาร์มของตัวเองที่อยู่ในโซนตรงนั้นเนี่ยเพื่อให้หนูไม่สามารถข้ามมาได้นะแต่เรียกได้ว่าการวางยาพิษโดยการที่เอาเครื่องบินเนี่ยไปปล่อยสารพิษใส่ฟาร์มใหญ่เลยอ่ะมันไม่คุ้มอะครับมันทำให้มีสัตว์ในฟาร์มหรือว่าพืชผลต้องตายต้องพังไปมากมายเลยมันแบบโอ้โหแค่จะไม่ให้หนูเข้ามาในเมืองนี่ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอสุดท้ายโปรแกรมนี้เนี่ยก็ได้ถูกยกเลิกออกไปแต่ก็มีการเปลี่ยนวิธีแทนนะครับเรียกได้ว่าณปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็จะมีผู้ตรวจสอบนะครับผมลงไปถึงมือสังหารหนูเนี่ยเข้าไปตรวจสอบทุกฟาร์มแล้วก็ทุกตึกที่อยู่อาศัยเลยเนี่ยในโซนตรงนี้เนี่ยในทุกๆปีนะครับก็เรียกได้ว่ามีการกำจัดกันอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็มีการพบหนูบ้างนะแต่ก็กำจัดได้อย่างรวดเร็วจนมันไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังไม่หมดแค่นั้นคนในเมืองอัลเบอร์ตาเนี่ยจะมีสายด่วนด้วยนะแบบว่าถ้าพบเห็นเบาะแสหรือว่าพบเห็นหนูเนี่ยสามารถโทรแจ้งได้เลยหรือจะส่งอีเมลก็ได้ซึ่งก็มีคนส่งเนี่ยเป็นร้อยๆเรื่องเนี่ยไปให้ทุกปีนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเจอหนูหรอกจะเจอเป็นกระรอกจะเจอเป็นอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับก็เรียกได้ว่าสามารถกำจัดหนูได้จริงๆแล้วหนูเองเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่ถูกแบนด้วยนะห้ามเอามาเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นหนูแฮมสเตอร์หรือว่าหนูอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับก็ห้ามเอามาเลี้ยงเหมือนกันมีแค่ที่เดียวที่อนุญาตให้มีหนูได้เนี่ยนะครับผมก็คือสวนสัตว์หรือว่าในห้องทดลองแลบวิทยาศาสตร์ของมหาลัยอะไรแบบนี้ถึงจะอนุญาตให้มีได้แล้วก็ต้องถูกควบคุมอย่างดีเพื่อไม่ให้มันหลุดไปจะแบบแพร่พันธุ์อะไรต่างๆออกมาได้และด้วยมาตรการทั้งหมดที่เราได้เล่ามานะครับมันก็ได้ทำให้อัลเบอร์ตาเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่มีหนูนั่นเองนะครับคือเรียกได้ว่าฟังดูแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆนั่นเองนะแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยไปเที่ยวเมืองนี้ไปดูเมืองนี้มีธรรมชาติอันสวยงามนะครับแล้วก็ไปเพราะมันไม่มีหนูด้วยนี่แหละแบบไปดูให้เห็นว่ามันจะไม่มีหนูจริงๆหรอวะอะไรแบบนี้มีคนไปพิสูจน์มีคนไปดูอยู่เป็นประจำเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องแปลกมากๆบนโลกนะคือแบบไม่เคยคิดว่ามันจะมีอะไรแบบนี้อยู่ครับก็เรียกได้ว่าเราก็ไปเจอเรื่องนี้มาจากช่อง Half as Interesting นะครับผมหากใครเนี่ยอยากไปดูในเวอร์ชันที่เขาสรุปมาเนี่ยก็ลองไปดูกันได้เลยของเราเนี่ยก็ฟังมาแล้วก็เอามาย่อยให้ทุกคนฟังกันง่ายๆอีกทีหนึ่งในแบบฉบับของเรานะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้ความรู้ไปจากรายการ Mystery World ของเรานะวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ